สวัสดีครับ อยู่กับผมมาวิน Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Evad EP สาม นะ เป็น อี พี ที่เป็น E ฮะ ตรงนี้อ๋อตรงนี้มันเปิดได้ด้วยเหรอทุกคนโอ้ไม่ได้เมื่อกี้ผมเห็นเขาว่า น่าจะบั๊กอะ โอเคมันเอาผมลืมใส่เอ้ยผมลืมใส่ โอ้ผมอือหืออือหือกากมากเลยเน็ตบอท ผมโคตรกากนะเน็ตบอทอืมผมยังสู้กับมังมังกี้พันชี่ได้เลยฮะ ผมไม่ได้ถ่ายนะฮะตอนนั้น ผมไม่ได้อ่านผมลืมอ่านนะ ตอนนั้นผมสู้กับมังกี้ เอ้ยมังกี้มังชี่ มังกี้มังชี่อะไรสักอย่างเนี้ยฮะเจ้าดำๆที่มันโดยเร็วๆอะทุกคนผมผ่านนะผมไม่ตายฮะชุบคนที่สองคนด้วยประเด็นอะ ผมก็เก่งแล้วนะ นี่ฮะ สูตรก็คือวาง barrier แล้วก็วางระเบิดที่ barrier ง่ายๆนะแล้วก็มันมามันพัง barrier เสร็จมันก็โดนระเบิดแล้วก็ทำให้มัน stun ฮะเนี่ยสูตรใหม่ของผม หรือว่าสูตรใหม่ของผมจะดีด้วยนะครับทุกคน โอ้ยอยากรู้ไหมว่าผมทำอะไรได้ ทุกคนดูเต็มตา ตาสองตาทุกคนนะ นี่ผมผ่านในบทได้ โดยที่ผมไม่ตาย แล้วผมก็จะโหดอีกต่อ มันนานนะฮะทุกคนมาแล้วเพื่อนผ่านไป อืมอืมอืมรักษารักษาความเร็วอือ โอ้ไม่ไหว ผมคลิปเดิมฮะไม่รู้ว่าจะรอบที่เท่าไหร่ขอเป็นรอบที่หนึ่งฮะผมชอบด่านนี้มากเลยนะทุกคนโอเคทุกคนฮะแล้วผมจะไปช่วยฮะหัวนี้ ตรงนี้ต้องมาห้ามให้มีคนช่วยผมเป็นจะมีมีคนช่วยแล้วใช่มีคนช่วยแล้วผมกี่เนี่ยผมรอด โอ้เด้เด้เด้โอ้ชิบหายว้ายว้ายชิบหายชิบหายชิบหายตายชิบหายตายโอ้ยบ้า ขอดมตูดหน่อยเพื่อน โอเคดมตูดเสร็จแล้วเพื่อน อ่าเพื่อนจะดมตูดผมกลับ ไม่มีทาง ว่าฉันเป็นเกย์ เฮ้ ลำดับห้า โอเค ทุกคนดูไว้เต็มตาสองตา โอเคนะถ่ายอยู่ใช่ไหมทุกคนโอเคอัดอยู่ครับโอเค วันนี้ผมได้เท่าไหร่ผมถ้างั้นผมปิดสี่โมงสิบห้านาทีฮะทุกคนช่วยดูนะฮะสี่โมงสิบห้านาที ไหนวะ ไหนวะ อ๋อนี่ไงโกกาโกล่าของผม โอเคเล่นได้ โกกาโกล่า ดูดูคนดู อืมจะสิบ โกกาโกล่านะ ตา โอ้โหจะกัดเอาเท่สักหน่อย แต่ไม่ได้ว่ะทุกคน อืม เหลืออีกสิบแปด โอ้โหกินไปสี่กินไปห้าเลยเหรอผม จากยี่สิบสองเหลือสิบแปดกินไปห้านะทุกคนนะเออ ก็เหมือนเดิมตาม step นะฮะผมก็จะเล่นก็ได้เสียงบูบูผมอยู่ใกล้พัดลมฮะ ผมไม่ไปเลยหรอกมั้ง อะไรวะ ผมเข้าเร็วนะผมเข้าเร็วเขาเร็วห้าสิบ โดนหมดจะทำอะไรทุกคน เหลืออีกสาม โอ้โหเหลืออีกสามไม่ได้ดู เอ๊ะเหลืออีกสามมันไม่ใช่แน่นอน โอเคให้โดดลงมาได้ละไอ้เหี้ย ตัวแม่ ดูนะ อืมพอดีจังหวะเหมาะโอเค ถูกนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามา ผมจะล่อผมจะล่อผมจะล่อ อ้าวอ้าวเฮ้ยลูกเก่าระเบิดของผมเลย ไอ้ดอยเข้ามาไอ้ดอยสิบสองวัยไอ้ดอยไอ้ดอยหน้าเปรตนะทุกคน ไม่ไม่ขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วคือ อะไร เขาความเร็วห้าสิบเหมือนผมเลย แต่ผมเร็วกว่า อืมรอด อืม อยู่หน้าเลย โอเคชนะยังยังโอเคยังเหลือ
ตาย
โอเคครับโหวตอันนี้โหวตเลยโหวตเลย ชินเวอร์มอนชินเวอร์มอนนะโหวตเลยโหวตเพื่อนดีดีดีกดเลยกดเลย ถ้าไม่ได้เสียงผมก็ขออภัยนะผมพูดน้อยเพราะผมเป็นเกย์
คอแหบ คอแหบมากกว่า
คอแหบอะ ผมคอแหบครับใครได้เสียงผมน้อยผมคอแหบผมตะโกนในคลิปหนึ่ง ใครรู้ว่าผมตะโกนคลิปนั้นก็คนนั้นก็ดีเลยฮะ สุสานใต้ดินไม่เอาโว้ยมันเล่นยากอู้เพื่อนเล่นโหมดอะไรเนี่ยโอ้โหแต่ละคน แรงเลย จะปวดหัวว่ะเพื่อน ไอ้ดอยจะปวดหัวว่ะ
หืม ก็ปวดสิ
เอาอีก ซื้อหมดแล้ว ไม่พอ โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ โอ้ไม่พอ <laughs> ซื้ออะไรไม่ได้เลยทุกคน ไปใส่กัน รู้สึกน่าจะไม่มีมั้ง ไปดูคลังเอา ตาเหลือกตาเหลือ โอ๊ยโอ๊ย ไปซื้อระเบิดก่อน ขอซื้ออุปกรณ์ก่อนนะฮะเงินไม่ค่อยมีเงินมีเยอะๆนะไม่ใช่ว่าเงินไม่ค่อยมีนะเงินเยอะ เลย เงินมีตั้งหมื่นทุกคนผมรวยทุกคนผมรวย โอเคห้าสิบพอ โอเคสามสิบพอ โอเคพอละน่าจะได้ สู้ได้อยู่ โอเคเพื่อนโหมดมืดใช่เพื่อนเพื่อนเลือกดีๆเลย โหมดเชี่ยอะไรเนี่ยไม่เคยเล่น กงกดชัด ไอเย็บปีมาโอ้ยฟัน ไอ้ไอ้ดอยระวังฟัน
ขึ้นไม่ได้
ไอ้ดอยบอกว่าขึ้นไม่ได้ทุกคน ไอ้ก็อยู่อย่างนั้นตลอดเถานะฮะ ดมเหงือก
ไม่มีมีสัตว์กินอยู่
ไม่ช่วยอ่ะมันขึ้นไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ฮะ ผมมือโปรฮะไม่มีใคร สู้ผมได้ ยกเว้นนัก TikTok ที่แบบ ที่เขาแบบไปแบบอือหือยกเว้นคนนั้นฮะเขาเขาสู้ผมได้ แต่ผมก็ทำได้ฮะ แค่ผมแหลกหน่อยก็เลยซื้อมันเกือบทำไม่ได้ อะไร หัดแปรงฟันหน่อยนะ ผมต้องพูด ยิปปี้มาแล้วยิปปี้มาแล้วยิปปี้ยิปปี้จับไปจ้า ยิปปี้ยิปปี้มาแล้ว ผมหนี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  ผมจะหนีให้จนกว่า ผมน่าจะหนีได้ สามนาทีอืมซัด ตรงหัวสิ ไม่ต้องเลยอะไรหล่นๆไม่เห็นหล่นเลยน่ารักจะตาย กินโกโกลา โกโกลาปาโก
I warned you for a solid year. You cross me, there will be consequences.
ฮะ เฮ้ยผมเหลือคนสุดท้ายแล้วทุกคน เย้ผมเก่งว่ะ คนที่เรื่องแบบนี้แหละบ้า ไอ้สัตว์เออคนที่เรื่องแบบนี้แหละความผิดพลาดของพวกคุณเอง ผมไม่ผิดฮะผมผมผิด จุดรองแล้วก็แปรงฟันปากเหม็นมากเข้าใจไหมไปแปรงฟันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมาวิน Channel หน่อยนะ มาวินรู้จักไหมมาวินอ่ะ M ใหญ่แล้วก็ A R โอ้ยปากหมีนู่นไม่อยู่แล้วไม่บอกโว้ย โว้ยอีกคนนึงโอเคไม่ใช่คนเดียวกัน M M ใหญ่แล้วก็ A R W I N ศูนย์เก้าหนึ่งเข้าใจไหมไอปากมิ้นไปกดด้วยแล้วก็แปรงฟันไปแล้วก็ทำตัวหล่อๆด้วยนะทุกคนไป
Hey, Vsauce, Michael here.
อืมไม่ต้องเลยนี่
Hey, Vsauce, Michael here. Where are your fingers? Hey, Vsauce, Michael here.
คนที่เลือก หมดโอ้ยรำคาญ
Where are your fingers?
อืม ผมขี้เกียจนะผมจะมานั่งเล่นจนกว่าจะถึงรอบที่สิบรอบที่สิบผมก็จะเล่นเหมือนเดิม คนไอปากหมิ่นนั่นมันต้องกดแน่นอนฮะ รีวิวใครเป็นคนเลือกแบบนี้
Again at Krispy Kreme.
ไอ้นี่เอ้ยเพื่อน
Back at it again at Krispy Kreme.
มันมีเมียนะเว้ยไอ้เหี้ย
Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme.
โบปะเนี่ย
Back Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme.
เล่นไม่ ได้เด้
Back at it again at Krispy Kreme.
เล่นแบบนี้
Back at it again at Krispy Kreme.
โดนปากเหม็น เป็นปีแน่นอนไอ้ นี่
Back at it again at Krispy Kreme.
ผมมา ราคาไหนวะเอาไอ้นี่เป็นโปรจบ
Back at it.
แล้วก็ผมไม่เป็นเออระวังผมตายนะผมตายก็ไม่ตายนะผมตาย เด็กน้อยปากเหม็น น่าเวทนา เออสวยยังดีกว่าเยอะเลยโอ้สวยนะทุกคน ใส่เครื่องแบบด้วยดีกว่า โอ้ผมมารอคอโม อันนี้ใส่นี้ ใส่เลยดีทุกคน
Hey, Vsauce, Michael here.
โอ้ ใส่นี่นะ แล้วก็
Hey, Vsauce, Michael here.
เอ๊ะไม่ดีกว่า
Are your fingers?
อันนี้มันควบคุมแล้วไม่เอา ที่อยากก็ไม่เอา เดี๋ยวคนจำผมไม่ได้เพราะผมหล่อเกินหน้าหล่อของผมทำไมหน้าเศร้าอ่ะฮะ หน้าหล่อจริงๆอะไรเนี่ย ช่องป้ายชื่ออ๋อช่องป้ายชื่อโอเคไปผมไปซื้อป้ายชื่อก่อนนะทุกคน ผมมีแปดพันแล้วอ่ะไม่น่าเลยทุกคน ชื่อแท็กมีแต่อันแพงๆอ่ะทุกคน รู้สึกผมชอบสีเขียวเอาไปก่อน เติมแปดพันก็ไม่เป็นไรนะมั้งทุกคนไม่เสียหายหรอกมั้ง แค่สองวันผมก็ได้สองหมื่นแล้ว โอเคไปแปะป้ายชื่อก่อนตรงไหนวะจำไม่ได้แล้วอ๋อไม่ใช่ไหมทุกคนเออป้ายชื่อ แค่นี้พอมั้งทุกคนโอเคจะดูละ หนึ่งสองสาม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  โอเคไป โอเคฉันจะไม่ต้องถามว่าคอวยไม่เอกทุกช่องเมฆสามตัวนี้อ่านว่าอะไรคว่ำอ่านเลยคุณ ใครอ่านออกคนนั้นเก่ง ไอปากเหม็นอีกแล้ว น่าจะไปกดแล้วมั้งที่มันกับ ช่องซับสไครต์ก็ไม่ค่อยมีประเด็น มังกี้มันชี่มังกี้มันชี่ความเร็วความ ความเร็วเพื่อ เพื่อ เฮ้ยอะไร อ๋อ ต้องโชว์นะก่อนคน เขาได้เล่นหลักจำได้ เอ๊ะเกี่ยวกับความเร็วใช่ไหมทุกคน ใครอยากรู้ได้บ้าง ผมจะรู้ได้โดยที่ไม่ต้องวางนะทุกคนมันจะดูได้จากไหนกัน ดูบาเรียถ้าบาเรียเป็นสีแดงอันนึงก็แปลว่าโอ้ใช่ อันนี้ใช่ตรงนี้นะบ้านไหนบ้านทางนี้ก็ไป มามาได้ยังไงวะเฮ้ยตอนอ้าวจำ เอา ไอ้ปากหมินทำไร ไอ้ปากหมินปากเองก็หมินเกินทำให้เราตายได้เลยนะไอ้ปากหมินปาดแปรงฟันด้วย ทุกคนอย่าไปสนใจปากหมินนะไอ้ปากหมินนะมันขี้ออกมาทางปากนะทุกคนอย่าไปสนใจชิวชิวชิว แค่นะทุกคน ด้านจับอะไรกู จะเก็บ อะไรนี่มันคืออะไรวะนี่ผมอยากได้มานาน แต่ผมไม่ซื้อเพราะมันกาก โอเคสิบห้ายังอีกสองนาทีฮะก็จะสิบห้าก็จะลาแล้วฮะ แต่มันคืออะไรด้านจับ บักชีส่วนท้ายริมกับบักชี ส่วนท้าย ส้นตีนไอ้ริมมันก็บักชีส่วนท้าย ส้นตีนเอามาบักชี ครีมเต็ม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 อะครีมเต็มอะครีมเต็มอะไรก็บักชีดีแล้ว อะไรก่อนเนี่ย อืมผมซื้อไอ้นั่นมันคืออะไรทุกคน ผนังฟ้า มันคืออะไรมันคืออะไร มีคนสงสัยมีคนสงสัย ไอ้ dream ไอ้กระบักใช่ อืม มัน คืออะไรอ่ะทุกคน ด้ามจับพบในท่อน้ำระบาย พบในท่อระบายน้ำด้ามจับ วัก เว้ย เว้ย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 โอเคสิมาทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะคือถือว่าคลิปนี้ดีอยู่นะทุกคนไป ลาทุกคน ลา บาย